ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีพานทื่อแล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม
นี่มีแล้วเนาะ
<laughs> ไปยามเบ็ดอีกแล้ว ฟ้าลิ้นฟ้าใดเนาะพานทื่อเนาะ หาแนวกินง่ายพี่น้อง ได้หยังกินง่ายสู้บ่าวมีกินเอามื้อนี้
นี่อย่างก็คือไม่ตับบอกคือตับมั่วมาหั่น
ซื้อตับงัวมาโอ้โห
เก็บไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้วโอ้ยแสดงว่าอันสิญาติดีกับบ่าวมีพี่น้องญาติบ่าวมีค่ะ เอ้ยพี่น้องเอ้ยตับอันนี้มันมามันบ่แม่นบ่พานเทื่อ
แม่อันนึงมามัน
อันนี้มามันพี่น้อง อันนี้มามัน อันนี้ตับตับล้วนๆหนีทำแม่แมงวัน ตับล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ ตับล้วนๆ
เฮ็ดแจ่วก่อนเฮ็ดแจ่วก่อน
เฮ็ดแจ่วก่อนพะนะเอา หมคือว่าจังซั่น เฮ็ดแจ่วก่อนพะนะพี่น้องสิจุสดๆเลยพี่น้องผม <laughs> ครับสวัสดีครับกับบ่าวมีพานทื่อช่องอีสานบ้านข่อยเองอ่า พาไอ้เจราชนีไปหาหมอฮอกมาพี่น้องผมบ่าวมีก็เลยบ่ได้ลงคลิปยามมื้อเช้าแต่ว่ากะ พอสวยมาแน่เย็นนี้มันก็เก้าโมงกว่า เก้าโมงกว่าสิเข้าสิบโมงบ่าวมีเฮ็ดคลิปแล้วก็สิฟ้าวไปลงเด้อพี่น้องเด้อสู้พี่สู้น้องกินสวยแน่ก็อย่าว่ากันเขาง่ายเฮาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะพาเจรัชนีไปหาหมอเป็นงูสวัสดพี่น้องเพิ่นสิว่าบ่าวมีหายไปไสยามมื้อเช้าคือบ่ลงคลิปให้เบิ่งลงอยู่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็ดีใจคือเก่าพี่น้องผมคันเลยโตนกันก็เบิ่งให้กันแน่พี่น้องเอ้ยก็สิคลิปมันก็สิบ่หวือหวาหยังดอกเพราะว่าพานทื่อยายนี่ก็ มื้อคืนนี่เพิ่นบ่ได้เอิ้นบ่ได้เอิ้นย้อนว่า บ่ได้เอิ้นย้อนว่าไอ้ มันฝนลิ้นเพิ่นว่าบ่าวมีกับฟ้าวไปแต่ตีสี่พุ่นเด้พี่น้องไปอ่าพาเจราชนีไปหาหมอแต่ตีสี่พี่น้องผม <coughs> ซอยก่อนบ่เฮา ต้องเป็นหน้าที่ของพานทื่อเนาะพี่น้องเนาะ
ซอยก่อนบ่
ครับผม ญาติดีกับบ่าวมีได้ตับมา วิ่งวิ่งพุ่นเด้เพิ่นนี่
นั่นเลย
นี่แล้วอยู่บ่อยู่หาว่าเด้อเจ้าค่าทิมได้พานทื่อบาดทีนี้
ฮ่าๆๆดังว่ะ
ใส่เบ็ดก็ต้องไปนำกันแล้วต่อไปนี้เพราะว่าพี่น้องม่วนหมู่สมาชิกเข้าต้องการแบบว่าให้พานทื่อผ้าบ้ามีไปใส่เบ็ดแน่น่ะนะ
อืมมัน
เอาพี่น้องผมตับงัวสดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะนั่นเจรัชนีก็มาแล้วหายดีเป็นปกติเด้อพี่น้องเด้อ กับเจรัชนีเฮาบ่ต้องเป็นห่วง ห่วงกับตาผู้นี้ล่ะสุขภาพ เออ อู้ย มันก็คือสดอยู่ละพานทื่อ เนาะเพิ่นว่าเอามือจิ้มคันมันเด้งขึ้นมานี่สดเด้เพิ่นว่า
เพิ่นว่าบ่
ครับ นั่นพานทื่อว่าจังได๋ซะ มันสดกว่าอยู่เขียงอีกบ่ บักหลายเลยพี่น้องผม
มักตอนนี้หรือตอนน้อย
ตอนใหญ่ตอนหน่อยก็ได้พานทือเอ้ย
เอาแบบใดดีวะ
เดี๋ยวถ้าพานทือสิเฮ็ด แต่ว่ามีเบิ่งแล้วว่า โอ้ก็สิยำสดๆมันก็ปอบโพดเนาะพี่น้องเนาะ
ก้อยวันที่ดีมันก้อย
จะแล้วแต่พานทือ บ่ามีเฮ็ดนำได้เบิด
ก้อยน้ำเนาะ เอาลอง
นี่พี่น้องผม จุหวานๆลองเบิ่ง
โอ้ยไอ้ฝ่า
เออเอา <laughs> ว่ามันสิกล้าพี่น้อง
เฮ็ดแจ่วก่อน
อืม เฮ็ดแล้วว่ามีก็สิไปลงให้พี่น้องได้เบิ่งเลยได้พานทือนี่บ่ธรรมดาเด้ แฟนคลับพานทือก็หลายหลายพี่น้องผม ส่วนเลี้ยงใส่เบ็ดเดี๋ยวให้พานทืออธิบายเนาะพี่น้องเนาะให้พานทืออธิบายให้เบิ่งว่าเป็นจังได คือบ่ได้ไปนำกันคือจังใดแบบใด
มื้อหน้าจั่งไป
มื้อคืนมื้อคืนก็ถ่ายทอดสดอยู่เด้บ่าวมีพานทือ สิบนาทีบาดฟ้าเหลี่ยมฟ้าห้อง ม่วนหมู่สมาชิกเฮาว่าอย่าเฮ็ดไปทั่วเด้อว่าซั่นพาเด้อว่าซั่นก็ได้เศร้าหั่นแหล้ว
นั่นเดี๋ยวจั่งซั้นเดี๋ยว
อืม โอ้เจรัชนีเฮาได้ผักมาบักหลายผักอันลาบมีบ่บาดนี่ บ่มีไปเอาใส่เอา
อืมเอาใส่มา ก้อยเนาะ
ก้อยตัว ไปซื้อเฮียนยายแดง พริกข้าวคั่วเฮามีอยู่แล้วแม่นบ่
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเอามานำ
พริกข้าวคั่วพริก
พริกมีอยู่ พริกมีอยู่
พริกมีอยู่
ก้อยได้มื้อนี้
บ่ อันคั่วก็มีก้อยก็มีบ่
กับจุซั่นตั่ว
จุอืม จุก็สิเป็นตาหวานดีอยู่ผ่านถือบ่าวมีเบิ่งแล้วว่ามันมันมันสดพอสิจุได้อยู่เนาะ
อืมแม่น เอาพี่ว่าตอนพี่จักบาทบ่
หือ พื้อเบิ่งดูพื้อเบิ่งดู โอ้ยเฮ็ดไปทั่วโพดเด้อคันสิจุพี่น้อง
หึ
โอ
นี่เดียว้
ยเอาปานนั้นอีหลีบ่เห็น
นี่เดียว ใส่แก้วแล้วบ่
อืม เพิ่นมามุกใหม่พี่น้องเพิ่นมามุกใหม่ ย่านบ่าวมีขาว่าซั่นเอาใจก่อนว่าซั่นไปญาดเอาอยู่ในงัวมาเลยพี่น้อง ครับผมกะขอเชิญชวนพี่น้องอ่าสมาชิกบ่แม่นสมาชิกก็ดีสมาชิกก็ดีทุกผู้ทุกท่านแหละครับมาอยากมากินมาแซมร่วมกันนะครับเด้อพี่นี่ พานทือได้ตับงัวมาพี่น้องผมตับงัวกับม้าม ตับงัวสดๆเลยล่ะบ้ามีเบิ่งแล้วมันสดสดแห้งพานทือว่าสิจุน้ำแล้วก็สิก้อยน้ำว่าซั่นพี่น้องเดี๋ยวเฮามาชมกันว่ามันสิแซ่บสินัวส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะเชิญชวนทุกผู้ทุกท่านคันเครื่อง สูบน้ำบ่พังก็ขี่กันมาเด้อพี่น้องเด้อทางจวดมาโลดพี่น้องผม
แม่นสูบน้ำติ
บ่
อันนี้เขาก็ขัวแต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็กินอยู่เด้ล่ะ
กินหยังกินดิบน่ะ
อืมอยากลองเบิ่งอยู่บ่
โอ้ยบ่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 เอาน้ำโหดโพดจุม้ามดิบแหม มันสิโหดโพดเด้พานทือเดี๋ยวบ้ามีขออนุญาตเอาบักพริกกับข้าวคั่วก่อนเด้อพี่น้องเด้อในระหว่างนี้เฮาเบิ่งกันไปสดๆซะก่อน บ้ามีขออนุญาตไปอ่า เอา บักพริกข้าวคั่วก่อนพี่น้อง ได้ผักมาแล้วพี่น้องผมได้ผักมาแล้วนะครับเนาะ ข้าวคั่วบ่ได้คั่วเองพี่น้องผมแต่ว่าเพิ่นคั่วก็สุดยอดคักแล้วล่ะนี่ นี่พี่น้อง ผักได้มาแล้วครับครบครันเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นหอมบัว ผักซี่จีน ผักซี่ฝรั่งหอมเปรย์เฮาพี่น้องผม ผักกับเฮาก็มีแล้วเหยียบเป็นบ้าวมีซื้อมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ใส่จวดจวดเฮาเบิ่งก่อนนะจวดจวดเอ้ย
มานี่ก็ไปต้นน้ำร้อนเนาะ
ต้นน้ำฮ้อนบ่ผ่านเธอ เพิ่นว่าเพิ่นสิต้นน้ำฮ้อนพะนะพี่น้อง จุน้ำมะ
มานี่คือมันว่าโอ้เสียดายเด้
โอ้อันนี้เพิ่นสิคั่ว
เนี่ยว่าสิตัว
อืมอันนี้ว่าสิคั่วว่าซั่นพี่น้อง คั่วก็ได้การโหลดแล้ว
เนาะ
ผ่านทื่อ
แม่น
เนาะเดี๋ยวคั่วน้ำข้นก็ได้ เฮากินก่อน
แม่นบ่ เนี่ย
เฮ็ดไอ้นี่ก่อน
จะขวดน้ำกลเนาะ
ตัวคือจั่งใด
แม่
คั่วมันก็มีผักอยู่เดะล่ะคั่วก็ หลังจากเฮาก้อยเฮาก็คั่วโลดแล้วเนาะ
แม่จะเอาพักอีเลือดเนาะ
นี่พี่น้องใส่มองได้เป็นงูสวัสด์ก็พาไปหาหมอตะตีซี่พี่น้องผม นี่อยู่หน้าผากนี่
ฝากรอยแผลเป็นไว้
เป็นแผลเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเจ็บเป็นเอ็นอุ่นตื่นไปตีสี่ พากันไปย่านบ่ทันคิวแรกคิวสองคิวสามไปอันนี้แม่นอีหยังบุนี่ แก้วปลาแดกบ่
แจ่วปลาแดกกุ้งแจ่วกุ้ง
แก้วกุ้งพะนะพี่น้อง คือเป็นแนวนี้บุนี่
เอาไปจัดการ
โอ้ไปได้มาแต่ไสล่ะ
พวกเขามาว่า
โอ้เฮ็ดบันคำมันแม่นบ่ล่ะบ่นี่เฮ็ดขี้ควายตัวเฮ็ดบันคำพี่น้องผม
ไปให้ยายดีแกงหรอมัน
อืมเฮ็ดบานคำก็มี เป็นตาอ่อนซ่อนหายพี่น้องเอ้ย สั่งได้กินยามนี่เนาะ ไปเฮาไปโฟกัสอยู่ที่ก้อยตับก้อยไตเฮาพี่น้องผมก้อยตับ แล้วก็สิคั่วตับคั่วม้ามพะนะ
วันเดียวนะครับ
หอมผักพี่น้องผมซอยไปสักครู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยบ่ ไปพี่น้อง ไปนำกัน นำดากพานทื่อไปช่วงนี้
ตอนนี้จะมาค่อนมากันทั้งอัน
ตอนใหญ่บ่พันว่ากันว่าซั่น มันต้องเห็นลวกสดๆเนาะพี่น้องเนาะขั้นสั่นบ่แล้วพี่น้องผม ขั้นสั่นบ่แล้ว หอม เป็นจังไดพี่น้องผม บ้ามีถือว่าบ้ามีได้ตับมาดีอยู่เด้ จวดจวดละพี่น้องเอ้ยบาทนี่ ลวกแล้ว คันตับบ่สดมันต้องเขียวมันต้องซ้ำไหมอันนี้บ่เลย เดี๋ยวลวกข้าวหนึ่งพี่น้อง เป็นจังไดล่ะพี่น้องผมผู้ใดเป็นผู้ไปไต่ล่ะ
ไข่จังบ่ออก บ่เชื่อ
เป็นจังไดล่ะพานทื่อไปพี่น้องได้ต้มเอื้องอีกแล้วพี่น้องผม
ต้มอึ่งอีกแล้ว
ได้ต้มเอื้องอีกแล้วเนาะคาบคาบแรงคือคาบใดนี่พานทื่อ
คันเฮาขังใส่ขี้ดินไข่มันจังบ่ออก
หลายแท้นี้แน่หันน่ะ
หืม
คันเฮาขังใส่น้ำไข่มันออกตัว
ไปไต่ทางใดล่ะ
โอ้บ่อื่นเด้ฝนตก
อื
ขังใส่ขี้ดินทรายไข่จังบ่ออก
ม อืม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  เอื้องเดี๋ยวเมนูนะพี่น้องผมพาพี่พาน้องมาต้มเอื้องผ่านทื่อร้อยไป ร้อยไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
ขนาดเมื่อคืนนอนทาดิ งางหำทาครับวันใดก็บ่มาหาอยู่
เพราะว่าสิได้ไปหาหมอเลยบ่เพื่อไปอย่างเป็นน้ำเลยบ่
เอาอย่าว่าบ้ามีขี้ข้านเด้อพี่น้องเด้อห้ามว่าบ้ามีขี้ข้าน บ้ามีมีหน้าที่ต้องพาไม่ออกผ่านทื่อ ไป หาหมอ บัดที่นี่ผ่านทื่อเลยว่าเกรงใจว่าซั่นอย่าให้บ้ามีพักผ่อนมันก็บ่ถือดอกเว้าแนวนี้อีกแล้วส่วนให้กันศูนย์ให้กันอีกแล้วมันจังได๋น้อ เว้าพื้นเยนี่นี่เฮาสิไปก้อยแก้ไปใส่น้ำบ่ได้เลย พี่น้องว่าอีหยังนี่เห็นดำ ผ้าขอตัวนี้ มือหลังเด้อเจ้า มือหลังแท้
พี่เงียเบ็ดเงียเบ็ด
ๆฮะ
พี่พี่บอกว่าเงียเงียเบ็ดได้นี่
โอ้ยมันตัวใหญ่โพด
พี่เหลือยังไงตัวใหญ่
โอ้
ก็พอตัวนี้ก็จะง่าย
ข้านถือเบิ่งไว้ อึ่ง อึ่งไปไอ้ ว่าว่ามีสิไปหาอ่าผ้าไม่ออกไปหาหมอ เลย ไปร้อยไต่ผู้เดียวนัดกันไว้แล้วนี่จริงๆเมื่อคืนนี่ตอนที่บ้ามีถ่ายทอดสด ผ่านทื่อกับกิ้งกลางไปหาอยู่ดีพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่าบ้ามีสีฟ้าไปหาหมอตีสามตีสี่ซะละให้นอนพักผ่อนว่าซั่น เออโอ้หัวมันก็สุดยอดเท่านั้นแหละ ก้อย ไปบาทนี่พี่น้อง โอ้ยน้ำลายเหี่ย บอกมาแล้วก็ได้ อันใด สิเฮ็ดเจียวแม่นบ่ สิเฮ็ดเจียวแม่นบ่
เจียวแล้วก่อน
มาพี่น้องผม บ้ามีสิบ่ทันกินดิบดอกเอออดอดบ่ได้พี่น้อง จักตอนซะ อดบ่ได้จักตอนจักตอน มาฮ้อนเถอะละพานเธอ
มันเดี๋ยวถึงว่า
ตอนนี้มันก็โพดกะเลียดีเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้นี่ว่ากินสดเด่นนะ
นี่บ่
นั่นเดี๋ยว
ก้อยมันลงไป ไม่ได้กินสดบ่
ไฟ ไฟก็เลย
อืม โหดโพดเว้ย
งั้นบ่
ครับ ครับพอดีพอดีผ่านเถอะ อย่าเข้าหลายๆแล้วบ้าวมีบาดนี่ คันปล่อยให้เย็นบ่แซ่บดิเพิ่นนี่ แม่นความบ้าวมีเด้ ผ่านเถอะว่าไง ปล่อยให้เย็นบ่แซ่บเด้
ไปคิดดูที่ใส่วะ
เดี๋ยวบ้าวมีไปเอามาให้ใส่ลงไปก่อน
ใส่ข้าวคั่วเขาไปก่อน
ครับผม ข้าวคั่วลงไปแล้วพี่น้อง
ยัง
หืม
ผงนัว
ผงนัวตัวนี้
ลึกลึก
หอมข้าวคั่ว หอมข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย
หอมข้าวคั่วแล้วตอนนี้
ปลาพี่น้อง น้ำปลาลงไปแล้วเนาะครับเนาะ พริกข้าวคั่วหัวหอมมีแล้ว
นี่เนาะมันสิดีเนาะ
ครับบีพี่น้องบาทนี้ น้องพรเฮาชัวลงไปพี่น้องผม น้องพรเฮาเนาะพี่น้องเนาะขาดบ่ได้เลย
ไม่ใส่หลายมันขมโพด
เจ้าใส่แล้วบ่หอน
เอาแล้ว นี่
ห้วยต้มอึ่งจังไดก็เอื้อนเด้ออย่าอย่าลืมเด้อนี่ผ่านคือแฟนคลับถ่าเด้อยินบ่
ต้ม
คันไปเห็นตอนไต่ของสิคัก
ดู
ตาบ้ามีก็ไปตะลุยผ้าเพิ่นไต่แล้วล่ะว่าชุดหนึงแล้วล่ะมึงสิบ่สะใจคือไปกับผ่านซื่อ น่าสิ ท่าแน่ ก็เข้าใจอยู่ดอกว่าสิไปหาหมอ
เป็นตาแซ่บเลย ลองมึงดู
ก้อยตับพี่น้องผม ก้อยตับเนาะพี่น้องเนาะ ใบขีดตูดซอยลงมา
ใส่ใหญ่เลยใบขี้ตูดเนาะ
ครับผม
อ่ะ
มาฟุกมากินน้ำกันก่อนนี่ นี่น้ำกันก่อน คันพ่อโทรมาเอื้อนได้ไหมจังเก็บสิไปถ่ายคลิปเด้มันอยู่ไกลบ่
เฮ็ดบันคำเฮ็ดปวกเด้แม่ก็มาเฮ็ดปวกก็เฮ็ดไข่ก็ไปให้แม่อยู่
ซิมมึงดูบาดที่พ่อค้าว่ามันจะแซ่บอยู่
บ่ต้องบอกพานทือบ่ต้องบอก บ่าวมีจัดให้ เอาตอนใหญ่ๆนี่เนาะพี่น้อง
พุ่นแหล้วเนาะ
เฮ้ยขี่รถไปเบิ่งอันหน้าคุณไปว่ามันมีน้ำอยู่ให้หน้าบ่หน้าบันดอน
ใส่ตอนใส่ตอน
อ๋อ
นี่พี่น้อง มาพี่น้องผม อืม อืมห่อเลยบ่ ขากล่องกับพังพี่น้องเอ้ยอันหน้าท้าคักบามีตอนนี้
แซ่บอยู่
อืม คือพังคือ
เนาะ
บ่เอาอีหลีบ่ฟุกที่เด็ดเด้ อืม ตอนใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆ
อืม ตอนนี้ยังดีอ่ะ
นี่ เดี๋ยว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 ผ่านทื่อห้อยให้นี่ผมจะคำเนี่ย
อ่ะ
ห้อยผมจะคำเนี่ยผมสีไทย
เอาเขาบ่
ห้อตอนใดก็ได้ครับ อาจารย์ เอ๊ะไฟหยดมาเจ้า โอ้ยมันหลายตอนโพดพี่น้องสองตอนก็พอแล้ว อยู่เลยแมันว่า
เอาก็อยู่เออก็อยู่เลยแหล้วเนาะ
อยู่เขาเลยแมันว่า นี่พี่น้องผ่านทื่อห้อให้แล้ว
นั่น เนาะ
อืม บุ เอาจุซะเป็นหยังฮะ จุบ่ได้พี่น้อง อยากลองมึงเด้
นี่ไง
นี่มันแก้วเว้ย
ห้องเปิดเสียงเจียว
อืมผิดบ่บ่มีแก้ว สิไปเบิ่งเฮ็ดหยังฟุก โอ้
นี่ปวดมาสองเที่ยแล้วเด้นั่นแหละเป็นใหญ่
อืม
ตอนนี้ได้นะ นั่นสิเขาทาง
ยัดให้มันหลมเลย เต็มที่กันไปเลยพี่น้อง <laughs> ปากบ่ออกเลย ให้ลองกินกับเขาเบิ่งกัน เพิ่นว่ากินกับของหมู่นี่ต้องกินคำน้อยๆพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ ตอนนี้บ่ใหญ่นี่ คูรูแนวนี่พี่น้อง ซอยมันลงไป ตกอยู่บ้าง ต้มอึ่งมากินน้ำอยู่แล้ว
อืม
ได้ลืมเหมือนเด้อท้ายดิพี่น้องเครียดดินี่อันนี้เว่าเอาคลิปเลยพี่น้องผม ตอนบักใหญ่ ไปหาพระอีเลิศบ่ได้
อืมเพิ่งเดินมาฮอนเขาเลย
อืม ครับพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากิยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไปบ้ามีขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม คลิปนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก้อยตำบักหุ่งเด้อน้องก้อย ก้อย แนวกินไปใส่จังใดสิ แนวกินไปใส่เบ็ดรุ่นใหม่ค่ะเนาะบ่เชื่อเนาะ
หืม
แนวกินไปใส่เบ็ดบ่